สวัสดีค่ะนักเรียน Good afternoon everybody ค่ะวันนี้มาพบกับครูแอลอีกแล้วนะคะ ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ English is fun เนาะวันนี้นะคะครูแอลจะมีเรื่องจะมาให้นักเรียนศึกษานะคะ เอ๊ะเรื่องอะไรนะ ค่ะ วันนี้ครูแอลจะสอนเกี่ยวกับเรื่องของ prefix และ suffix นะคะ prefix and suffix ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มการเรียนกันเลยนะคะ กับกิจกรรมดูนาวค่ะ ค่ะครูแอลมีรูปให้เด็กๆนะคะเด็กๆ นักเรียนลองดูสิคะว่ารูปนี้คืออะไรนะคะสองพยางค์ค่ะ เป็นภาษาไทยนี่แหละค่ะ ดูนาวสนุกสนุกนะคะ จะมีรูปภาพจะมีลายใช่ไหมคะลายขึ้นนะคะ แล้วก็มี Facebook เนาะทายได้ไหมเอ่ย ติ๊กตอกติ๊กตอกโอเคค่ะ เฉลยเลยเนาะอันนี้นะคะรูปภาพนี้ก็คือลายล้อมนั่นเองนะคะ ลายล้อมนะคะ ลายสังเกตว่าลายมันล้อมใน Facebook นะคะ มันก็เป็นคำพ้องเสียงนะคะ ลายล้อมค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาดูว่า purpose นะคะ วัตถุประสงค์เนาะวันนี้เราจะเรียนเรื่อง prefix suffix นะคะ เพื่อทราบถึงโครงสร้างทางภาษาและหลักการใช้ภาษาอังกฤษนะคะ จะเริ่มต้นกันที่ prefix ก่อนนะคะ ค่ะ prefix นะคะ prefix นะคะ นี่คือส่วนนำนะคะคำว่า prefix เป็นส่วนนำ หากดูจากรูปศัพท์ชื่อก็บอกในตัวนะคะว่าเป็นส่วนนำหรือส่วนหน้านะคะ prefix คือส่วนที่เอาไว้วางหน้าคำศัพท์นะคะ ในภาษาไทยเรียกว่าอุปสรรค เมื่อเติมนำหน้าคำศัพท์ จะทำให้ความหมายของคำนั้นมีความหมายเพิ่มขึ้นหรือเปลี่ยนแปลงไปนะคะ ดังตัวอย่างดังต่อไปนี้นะคะ prefix ที่มีความหมายว่าไม่นะคะ คือมีคำในวงเล็บนะคะก็จะมี in นะคะ im un non dis นะคะ เช่น incorrect incorrect แปลว่าไม่ถูกต้องนะคะ inattention inattention แปลว่าไม่สนใจ impossible impossible เป็นไปไม่ได้นะคะ immature immature ไม่มีวุฒิภาวะ unbelievable unbelievable คือไม่น่าเชื่อนะคะ disconnect disconnect ไม่เชื่อมต่อ dissimilar dissimilar แปลว่าไม่เหมือนค่ะ ส่วน prefix ตรงนี้นะคะ พอเรามานำอยู่หน้าไปคำศัพท์นะคะ ก็จะเป็นแปลว่าไม่นะคะ Prefix ที่มีความหมายในเชิงลบ หรือคือเลวผิดไม่ดีนะคะ ก็จะมีคำว่า mis mal เช่น misconception ความเข้าใจผิดนะคะ misfortune misfortune โชคไม่ดี malfunction การทำหน้าที่ผิดปกติ อันนี้คือความหมายในเชิงไม่ดีนะคะ เลวผิดหรือว่าไม่ดีเนาะ prefix ที่มีความหมายเกี่ยวกับขนาดหรือระดับ upper นะคะ เหนือกว่า sur เหนือกว่าเหมือนกัน และ sub ต่ำกว่า over เกินไปนะคะ เช่น supersonic supersonic เร็วเหนือเสียง subconscious subconscious จิตใต้สำนึก surreal surreal เหนือความจริงหรือว่าเหมือนฝันนะคะ over exaggerate over exaggerate แปลว่าพูดเกินจริงนะคะ พอเรามาเติมหน้านะคะ ก็จะเป็นความหมายว่าเหนือกว่า หรือว่าต่ำกว่า หรือว่าเกินไปนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ prefix ที่มีความหมายเกี่ยวกับลำดับก่อนนะคะ pre นะคะ pre คือก่อนนะคะ for ก็ได้นะคะนักเรียน for ก่อนเหมือนกันนะคะ post คือหลังนะคะ post นี่คือหลัง แล้วก็ re นะคะ prefix ที่อ่านว่า re คือทำซ้ำนะคะ เช่น pre-order นะคะ เอ๊ะ pre-order นี่แปลว่าสั่งของล่วงหน้าเนาะในตอนนี้นะคะ ใครที่ชอบสั่งของออนไลน์ใช่ไหมคะ ก็จะมี pre-order นะคะ แม่ค้าจะบอก pre-order เนาะ สั่งของล่วงหน้า forecast forecast แปลว่าทำนายนะคะ pre-test อันนี้นักเรียนคงเจอบ่อยเนาะ pre-test คือการทดสอบก่อนเรียนนะคะ และ post-test post-test อันนี้ก็เป็นการทดสอบหลังเรียนนะคะ ก็คือนำคำว่า pre และ post นะคะ มาอยู่หน้าคำว่า test ซึ่งเป็นการทดสอบ ก็จะเป็นการทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ และอีกอย่างหนึ่งคำศัพท์ที่เจอบ่อยเหมือนกันนะคะคำนี้ recycle recycle นะคะ แปลว่านำมาใช้ซ้ำนะคะ ก็พวกขยะต่างๆนะคะ ที่สามารถนำมารีไซเคิลได้เนาะ อันนี้เราก็จะใช้บ่อยๆ เหมือนเรายืมคำภาษาอังกฤษเนี่ยมาใช้ในชีวิตประจำวันเราเลยนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เด็กๆดูต่อไปก็คือ prefix ที่มีความหมายเกี่ยวกับจำนวนนะคะ Uni นะคะ 1 bi คือ 2 tri คือ 3 multi หลากหลายนะคะ เช่น unicorn นะคะ unicorn นี่ก็เป็นม้าเขาเดียวนะคะ นักเรียนคงเคยเห็นในการ์ตูนเนาะ ยูนิคอร์นก็จะมีเป็นเขาเดียวนะคะ คำที่ 2 bilingual bilingual แปลว่า 2 ภาษา นะคะนะบางคนก็จะพูดได้ 2 ภาษา เราก็จะบอกว่า He can speak bilingual เนาะต่อไป trilingual นะคะ trilingual 3 ภาษา และคำสุดท้าย multicolor multicolor นี่แปลว่าหลากสีนะคะ หลากสีสันก็จะเป็นพวกดอกไม้หรืออะไรก็ตามนะคะ ที่เป็น multicolor การเติม prefix หน้าคำศัพท์นั้นอาจทำให้ความหมายเปลี่ยน แต่ไม่อาจทำให้หน้าที่ของคำนั้นนะคะ เปลี่ยนไปค่ะ ค่ะ ต่อไปเราจะมาดู suffix กันนะคะ suffix เนี่ยค่ะ คือส่วนที่เติมส่วนท้ายให้สมบูรณ์นะคะ เมื่อกี้เราเรียนไปคือ prefix ใช่ไหมคะ prefix นี่จะเติมส่วนหน้านะคะ ส่วน suffix เนี่ยจะเติมส่วนหลังนะคะ เติมแล้วให้มันสมบูรณ์ suffix หรือที่เราเรียกกันว่าปัจจัยนะคะทำหน้าที่เติมท้ายคำให้มีความหมายสมบูรณ์ขึ้น และบ่งบอกหน้าที่ของคำนั้นนะคะ มาดูการแบ่งประเภทของการใช้ suffix กันค่ะนักเรียน noun suffix คือ suffix ที่เติมแล้วทำให้คำนั้นเป็นคำนามนะคะ เช่น sheep เติม double e เข้าไปนะคะ ness ness อ่านว่า ness เนาะ dom dom หรือว่าเราเติมเข้าไปก็เป็น freedom นะคะคำว่า hood นะคะการเติม al เข้าไปนะคะ ส่วนท้ายของคำนามนะคะ การเติม er เข้าไปส่วนท้ายของคำนาม การเติม or นะคะ และ tion นะคะค่ะ เช่นคำว่า friendship friendship นะคะ แปลว่าความเป็นเพื่อนนะคะค่ะ employ นะคะ employ เนี่ยเราเติม double e เข้าไปเป็น employee employee คือลูกจ้างนะคะ happy นะคะ ความสุขอะค่ะ เติม ness เข้าไป happiness happiness คือความสุขนะคะ kingdom นะคะ king แล้วเติม dom ก็เป็น kingdom แปลว่าราชอาณาจักรนะคะ child นะคะ เด็กๆเนี่ยค่ะ เติม hood เข้าไปนะคะ ก็จะเป็น childhood นะคะ แปลว่าวัยเด็ก alive นะคะ เติม al เข้าไปก็เป็น arrival arrival การมาถึงนะคะ Write นะคะ พอเราเติม er เข้าไปก็จะเป็น writer writer แปลว่านักเขียนนะคะ population population นะคะ ก็แปลว่าประชากรนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างของ noun suffix นะคะ ก็คือการเติมเข้าไปในหลังคำนามนะคะ ต่อไปนะคะเด็กๆ verb suffix นะคะ verb suffix คือ suffix ที่เติมแล้วทำให้คำนั้นเป็นคำกริยานะคะ เช่น ate นะคะ en นะคะ เติมเข้าไปหลัง verb นะคะ ise ize ify นะคะ เช่นคำศัพท์คำว่า activate นะคะ activate เติม ate เข้าไปที่ active ใช่ไหมคะ ก็จะแปลว่ากระตุ้นนะคะ quick เร็วนะคะ เราก็เติม en เข้าไปหลังคำว่า quick ซึ่ง quick เป็นคำกริยาใช่ไหมคะ เป็น verb เนาะ ก็จะเป็น quicken quicken แปลว่าทำให้เร็วขึ้นนะคะ real นะคะ เราเติม ize เข้าไปหลังคำว่า real ก็จะเป็น realize นะคะ แปลว่าตระหนักนะคะ identify identify เติม ify เข้าไปนะคะ ก็จะแปลว่าแสดงตัวนะคะ อันนี้คือเราเติมเข้าไปในหลังคำกริยานะคะ เรียกว่า verb suffix นะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็น adjective suffix นะคะ adjective suffix นะคะ คือ suffix ที่เติมแล้วทำให้คำนั้นเป็นคำคุณศัพท์นะคะ คำคุณศัพท์นี้ภาษาอังกฤษเราก็จะเรียกว่า adjective ใช่ไหมคะ ค่ะ ได้แก่คำที่เติมด้วย able able นะคะ และ ible นะคะ เติม al เข้าไป และเติม en เข้าไป เติม ful เข้าไปนะคะ full ish less นะคะ เติม ly เข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ os ous นะคะค่ะ เรามาดูตัวอย่างของการเติมคำเหล่านี้เข้าไปในคำ adjective นะคะ เช่นคำว่า flexible flexible แปลว่าที่ยืดหยุ่นได้นะคะ formal นะคะ เติม al เข้าไปที่ form เป็น formal แปลว่าอย่างเป็นทางการ gold นะคะ แปลว่าทองเนาะ เติม en ก็จะเป็น golden golden แปลว่าทำด้วยทองนะคะ use นะคะ แปลว่าใช้เนาะ เติม ful เข้าไปเป็น useful useful แปลว่ามีประโยชน์นะคะ ต่อไป British British เติม ish นะคะ แปลว่าเกี่ยวกับอังกฤษ ต่อไป useless use แล้วเติม less เข้าไป จากที่ว่ามีใช้ใช้ประโยชน์ เมื่อกี้ useful ใช่ไหมคะ มีประโยชน์ ถ้า useless แปลว่าไร้ประโยชน์นะคะ ต่อไป day daily เติม ly daily อันนี้เจอบ่อยอยู่เนาะ แปลว่ารายวันนะคะ daily รายวัน Famous เติม ous เข้าไปนะคะ famous แปลว่าที่มีชื่อเสียงนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดู adverb suffix คือ suffix ที่เติมแล้วทำให้คำนั้นเป็นกริยาวิเศษนะคะ ก็จะมี ly หรือที่เราจะเรียกว่า ly นั่นแหละค่ะ ward นะคะ เติม wise นะคะ เช่น easy เนี่ยค่ะ เราก็เติม ily เข้าไปจะเป็น easily นะคะ easily แปลว่าอย่างง่ายดายค่ะ up ที่แปลว่าขึ้นนะคะ เติม ward upward นะคะ upwards ขึ้นไปทางเหนือนะคะ clock นาฬิกาเติม wise เป็น clockwise นะคะ ตามเข็มนาฬิกาค่ะ ดังนั้นเด็กๆเห็นแล้วนะคะว่าทั้ง prefix และ suffix นะคะ เมื่อเราเติมลงไปแล้วต่างมีหน้าที่ต่อความหมายของคำคำนั้นนะคะ นี่จึงเป็นที่มาของ prefix และ suffix นะคะ หากรู้ความหมายของ prefix และ suffix ในคำศัพท์ใดนะคะ ก็จะทำให้พอเดาความหมายของคำศัพท์นั้นๆได้นะคะ ค่ะ เราก็เรียนรู้กันไปแล้วนะคะ ทั้ง prefix และ suffix prefix ก็คือการเติมส่วนที่อยู่ด้านหน้านะคะ ส่วน suffix นี่คือการเติมข้างหลังนะคะ ดังนั้นนะคะนักเรียนได้ศึกษาแล้วเนาะ เดี๋ยวนักเรียนก็คงจะทำข้อสอบหรือ QR code นะคะ เดี๋ยวครูแอลจะมีให้นะคะเด็กๆ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ค่ะ จากที่นักเรียนเรียนไปแล้วนะคะครูแอลมี QR code นะคะ เป็นแบบฝึกหัดเรื่อง prefix และ suffix นะคะ จะอยู่ในส่วนของ reflective thinking นะคะ วันนี้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องนี้ไปมากน้อยแค่ไหนยังไงบ้างนะคะ ค่ะ นักเรียนลองไปฝึกทำแบบฝึกหัดเรื่องนี้กันนะคะ มันไม่ยากอย่างที่คิดค่ะ เรื่อง prefix และ suffix นะคะ ค่ะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ Say goodbye นะคะ See you again next clip ค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ